อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังขอโอกาส ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่าน ให้เราวางมือลงนั่งให้สบาย ให้เรา นั่ง ภาวนาไปด้วย นั่งสมาธิฟังธรรม ให้เรา นั่งให้เป็นที่สบาย หายใจเข้าสบาย หายใจออกให้สบาย หายใจเข้ารู้สบาย หายใจออกรู้สบาย ให้เรารู้ตัว ทั่วพร้อม ทั้งกายทั้งใจของเรา ให้พยายาม รู้ตัวทั่วพร้อม ทั้งกายทั้งใจของเราเป็นประจำ ไม่ว่าเราจะอยู่ ที่ไหนทำอะไรตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมา จนถึง หลับไป ให้พยายามรู้ตัวทั่วพร้อม ทั้งกายทั้งใจของเราเป็นประจำ ตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาจนหลับไป นั่นแหละ เราก็จะได้ เจริญภาวนาปฏิบัติธรรม ได้ทั้งวันทั้งคืน เมื่อเรารู้ตัวทั่วพร้อมอย่างนี้ทั้งกายทั้งใจของเรา เราก็จะเห็นจิตใจของเรา เป็นยังไง จิตใจของเราเป็นยังไงแต่ละวันแต่ละเวลา เราก็เห็นจิตใจของเรานี่แหละ เห็นจิตใจของเรานี่ มันดับทุกข์ ให้จิตใจของเราสบายได้ ใจเราก็จะสบาย ถ้าเราไปเห็นอยู่ข้างนอก เราใจของเราก็ไม่ค่อยสบาย เห็นอันนู้นบ้างก็ชอบใจ เห็นอันนี้บ้างก็ไม่ชอบใจ ได้ยินสิ่งโน้นบ้างก็ไม่ชอบใจ ได้ยินสิ่งนี้บ้างก็ชอบใจ เพราะว่า เรามองไปข้างนอก ส่งจิตไปข้างนอกเราก็ไม่สบาย ถ้าเรามารู้ตัวทั่วพร้อม ทั้งกายทั้งใจของเรา ตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาจนหลับไป ไม่ว่าอิริยาบถใดทำอะไรอยู่ ใจเราก็สบาย ดับทุกข์ดับใจ จากที่ใจของเราได้ วันคืน เราล่วงไปล่วงไป วัยของเราก็ล่วงไปล่วงไป ชีวิตเราก็หมดไปหมดไป วันนี้วันคล้ายวันเกิด ท่านพระครูท่าน ก็ชีวิตของเราก็ อยู่บนโลกใบนี้ก็ ยิ่งนานวันเท่าไหร่ วัยของเราก็น้อยลงไป น้อยลงไป ชีวิตของเราก็น้อยลงไป น้อยลงไป ชีวิตของเราที่เหลืออยู่บนโลกใบนี้ ก็เวลาของเราก็น้อยไป พระพุทธเจ้าของเราท่านถึงจะ บอกให้เรา ทุกคนทุกท่านว่าอย่าได้ประมาท อย่าได้ประมาทในชีวิต อย่าได้ประมาทในวัย อย่าได้ประมาทในกาลเวลา ว่าชีวิตของเรานี้จะยืนยาวไป 70 ปี 80 ปี 90 ปี 100 ปี อย่าได้ประมาทในวัยของเราว่ายังหนุ่มอยู่ ยังแข็งแรงอยู่ไม่เป็นอะไร ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ให้ประมาท ชีวิตและวัยของเรานี่มัน ก็ไม่แน่นอน วัยและชีวิตของเรานี่อยู่บนโลกใบนี้ <coughs> เราเกิดมานี่ก็มาอาศัยโลกเขา มายืมโลกเขาใช้ชั่วคราว ร่างกายนี่ก็ยืมโลกเขาใช้ชั่วคราว วัตถุข้าวของก็ยืมโลกเขาใช้ชั่วคราว วัตถุข้าวของไม่ไปก่อน เราก็ไปก่อน ต้องคืนโลกเข้าไป ร่างกายก็คืนโลกเข้าไป วัตถุข้าวของที่เรายืมใช้อยู่เนี่ย ก็คือคืนโลกเข้าไป สักวันหนึ่งเราก็ต้องคืนเข้าไป เราก็พิจารณาอยู่ทุกวันทุกวันทุกคืน ว่าชีวิตและวัยของเราเนี่ยนะ ยืมเขาไว้นะ ยืมเขาใช้ชั่วคราว ถึงเวลาเราก็คืนเข้าไป องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ท่านตรัสว่า อภิธะเรถะกรยาเน ปาเปจิตตังนิวารเย ทันทังหิการโยปุญญัง ปาปะปะสมิรมติมโน พึงรีบเร่งกระทำคุณงามความดี และพึงห้ามจิตเสียจากความชั่ว เพราะเมื่อเรากระทำคุณงามความดีช้าไป ใจของเราจะยินดีในความชั่ว และอันไหนที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมี ให้เรารีบทำรีบเร่งรีบสร้างรีบทำเสีย ก่อนที่ว่าใจของเรานี่มันเปลี่ยน เพราะว่าอนิจจังมันไม่เที่ยงเปลี่ยนได้เร็ว เดี๋ยวคิดจะทำอะไรทำคุณงามความดีละรีบทำเสีย มันก็จะได้เต็มร้อยเต็ม บารมีของเรา เราทุกคนเกิดมาในบนโลกใบนี้ก็เพื่อสร้างคุณงามความดีสร้างบารมี ความดีทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อเราทำมากเข้ามากเข้าเป็นบารมี ได้น้อย ก็เป็นบารมีน้อย เป็นทานบารมี เป็นศีลบารมี เป็น ปัญญาบารมี เป็นขันติบารมี เป็นวิริยะบารมี เป็นสัจจะบารมี เป็นอธิษฐานบารมี เป็นเมตตาบารมี เป็นเนกขัมมะบารมี เป็นอุเบกขาบารมี บารมีทั้งหลายทั้งปวง เราทำไป ทำทุกวัน ทุกวัน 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 มากขึ้น มากขึ้น มันก็เป็นบารมี ทานบารมี อุปบารมี ปรมัตถบารมีเนี่ยนะ มันมี3ขั้น เมื่อเราทำมากขึ้น มากขึ้น มันก็เต็ม ชาตินี้มันไม่เต็ม ชาติต่อไปเราก็ทำต่อไป สร้างคุณงามความดี สร้างบารมีไปทุกวัน ทุกวัน เมื่อโอกาสของเรามาอย่างนี้แล้ว ก็ไม่มีใครที่จะทำให้เราได้ เราก็ทำของเราทุกคน แม่ก็ทำของแม่ สามีก็ทำของสามี ลูกก็ทำของลูก หลานก็ทำของหลาน เราก็ทำของเรา ทุกคนทำบารมีของเรา สร้างบารมีของเรา ก็เป็นบารมีของเรา ใครก็จะทำให้ใครไม่ได้นะ ถ้าใครทำให้ใครได้ พระพุทธเจ้าก็จะทำให้เราหมดทุกคนไม่ต้องเสียเวลา พระอรหันตสาวกครูบาอาจารย์ท่านก็จะทำของท่าน ทำเพื่อเราให้ละ ก็นี่แหละ ท่านถึงจะสร้างคุณงามความดีไว้ บุญกุศลคุณงามความดีบารมีนี่ ใครทำได้มากได้น้อย จึงแตกต่างกัน คุณงามความดีแต่ละคนจึงไม่เหมือนกัน เกิดมาจึงไม่เหมือนกัน บารมีจึงแตกต่างกัน เลิศจึงแตกต่างกัน อย่างพระอรหันตสาวกท่านจึงเลิศแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน เราก็เหมือนกัน มีความรู้ความวิเศษก็ไม่เหมือนกัน เพราะว่าสร้างคุณงามความดีมาไม่เหมือนกันนั่นเอง อย่างพระอรหันตสาวกท่านบางองค์ท่านก็เป็นเลิศในด้านเอกลาภ บางองค์ก็ด้านปัญญา บางองค์ก็ด้าน ผ้าเศร้าหมอง บางองค์ก็แสดงธรรมเป็นเลิศ เราก็เหมือนกัน สร้างคุณงามความดีอะไรในด้านใดก็เป็นเลิศในด้านนั้น นี่แหละ แต่ว่าสิ่งคุณงามความดีนั้นนะ เราทำเพื่อความ ดับทุกข์ในจิตใจของเรา ทำทุกวันทุกวันให้เรารู้ตัวทั่วพร้อม ทุกวันทุกคืนตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับไปนั่นแหละ รู้ตัวทั่วพร้อมทั้งวันทั้งคืนเห็นจิตใจของเรา อันไหนจิตใจมัน ไม่ดี คิดไม่ดีทำอะไรแล้วก็ดับที่ใจของเราก็ดับไป ทุกวันทุกวัน ก็ขออนุโมทนาบุญกุศลคุณงามความดีบารมีของทุกคนที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลสร้างบารมีกับท่านพระครูและท่านพระครูทวีศักดิ์นี่แหละ พระครูปลัดนี่แหละ ในก็ขออนุโมทนาบุญกุศลคุณงามความดีบารมีกับทุกคนทุกท่าน ขอบารมีสงฆ์ผลบุญนี้จงส่งผลให้ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพดีแข็งแรงสมหวังสมปรารถนากันทุกคนทุกท่าน ก็ขออนุโมทนาสาธุ
เลย เออ ตักให้กัน